ส่วนเรื่องของเขาเรียกว่าหวานใจบิ๊กนะฮะซึ่งก็เป็นข่าวพาดหัวหลากหลายสื่อโดยเฉพาะเรื่องของการเกี่ยวโยงกับไร่ภูนับดาวครับวันนี้เองนะครับคุณเขาเรียกอาจารย์แหม่มนะฮะท่านอาจารย์นฤมลนะฮะภิญโญสินวัฒน์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรก็ยืนยันว่าไม่มีอำนาจในการสอบปมรุกป่าสปกนะชี้ว่ามีหน้าที่แค่ดูเรื่องเอกสารสิทธิ์ชื่อผู้ครอบครองเท่านั้นแล้วก็ให้เลขาเนี่ยเร่งไปตรวจสอบข้าราชการที่เอี่ยวทุจริตนะครับรวมถึงว่าถ้าเกิดพบความผิดก็จะลงโทษถึงที่สุดนะครับก็ในวันนี้เองครับนางนฤมลภิญโญสินวัฒน์ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะฮะมีการกล่าวถึงกรณีการตรวจสอบไร่ภูนับดาวจังหวัดสระบุรีที่มีการบุกรุกที่ดินสปก.และมีการพบเส้นเงิน10ล้านบาทนะครับไปถึงคนใกล้ชิดคนการเมืองระดับอดีตรองนายกรัฐมนตรีนะครับว่าเรื่องดังกล่าวมีการตรวจสอบทั้งหมด ส่วนใหญ่จะเป็นของคณะกรรมการที่มาจากหลายหน่วยงานครับส่วนกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยเกี่ยวข้องเฉพาะเรื่องของเอกสารสิทธิ์ซึ่งต้องไปดูว่าผู้ที่เข้ามามีชื่อครอบครองถูกต้องหรือไม่ถ้าไม่ถูกต้องก็ต้องทวงคืนมาและจัดสรรให้กับเกษตรกรแต่ถ้าเป็นส่วนอื่นก็เป็นหน่วยงานอื่นดำเนินการเดี๋ยวฟังบางช่วงบางตอนที่อาจารย์แหม่มให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ครับ
รอบนี้เนี่ยกระทรวงเกษตรจะทวงคืนที่ดินสปกนี้
ทวงคืนค่ะ
ได้จริงไหมคะอาจารย์
ไม่ใช่ เฉพาะแปลงนี้
ค่ะ
ทุกๆแปลงทั่วประเทศไทย
อืม
ตามนโยบายที่เราได้ประกาศไว้ แล้วก็ตามนโยบายเดียวกันกับของรัฐบาลด้วยนะคะที่รัฐบาลอยากจะแก้ปัญหาที่ทำกินให้พี่น้องเกษตรกรหลายๆครั้งที่เราก็เห็นในข่าวว่าที่ดินที่จัดสรรไปให้กับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยปรากฏว่ามีนายทุน เอาไปใช้ทำอย่างอื่นที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรตรงนี้เราก็จะทวงคืนให้หมดทั่วประเทศไทยแล้วก็มาจัดสรรให้พี่น้องเกษตรกร
แต่ไร่ภูนับดาวเนี่ยมันก็มีชื่อของ คุณ อักษรย่อชอช้างอะไรเงี้ยเข้าไปเกี่ยวอะไรเงี้ยอาจารย์ในฐานะ
อันนี้เห็นในข่าวแต่เขาไม่ได้รายงานมาที่เราเพราะว่าเราไม่ใช่คนสอบ
ค่ะ ค่ะ
สปก.แล้วก็กระทรวงเกษตรไม่มีอำนาจในการสอบเรื่องของเส้นเงินอะไรทั้งหลาย
อืม
อย่างที่บอกเราดูแค่เอกสารสิทธิ์เราก็ชื่อของผู้ที่ครอบครองอยู่เรามีอำนาจแค่นั้น ส่วนงานอื่นเขาสอบต่อแล้วเขาก็ไม่ได้รายงานมาที่เรา นะคะ
คิดว่ามันจะมีข้าราชการเข้าไปเอี่ยวด้วยไหมคะเพราะว่าเส้นสายมันก็จะต้องมีแหละที่จะปล่อยให้เกิด
ก็ ถ้าตามที่พี่เต่าพูดวันก่อน ที่เชียงใหม่เนี่ยค่ะก็จะมีข้าราชการเข้าไปเกี่ยวข้องในการทุจริตด้วยซึ่งถ้ายังอยู่ยังรับราชการอยู่เราก็ดำเนินการสอบอย่างแน่นอนแล้วก็ลงโทษให้ถึงที่สุดนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตตั้งแต่ปี 57 58 เราก็ต้องไปไล่ดูว่าข้าราชการที่เข้าไปเกี่ยวข้องตั้งแต่ตอนที่ไปออกเอกสารสิทธิ์แล้วไม่ถูกต้องที่ชื่อคนที่เข้าไปครอบครองไม่ถูกต้องเนี่ยยังรับราชการอยู่หรือเปล่า ก็ยังไงก็จะไปไล่เรียงกันเดี๋ยวสั่งทางเลขาสปก.ให้ดำเนินการแล้วค่ะ
งั้นจริง
แล้วเขาก็จะต้องไปชี้แจงที่กรรมาธิการ ที่ดินด้วยนะคะ ที่ทางเลขาสปก.ก็อาจารย์ก็มอบหมายไปแล้วว่าให้ไปชี้แจง
อาจารย์แหม่มนฤมลนะครับยังมีการตอบคำถามว่าเรื่องนี้ถูกโยงเป็นการแก้แค้นทางการเมืองหรือไม่ครับซึ่งคุณนฤมลบอกว่าก็ตนเนี่ยมารับตำแหน่งตั้งแต่ช่วงเดือนกันยายนนะครับเรื่องนี้มีการจับกันตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาและเหตุจริงๆก็เกิดจากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่มีนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรผอ.สำนักอุทยานแห่งชาติออกมาเปิดประเด็นว่ามีสปก.หลายแปลงไม่ควรออกเป็นโฉนดสปก.นะครับเพราะว่าเป็นที่ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะฮะรวมถึงนะครับก็ทางท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็มีการสั่งให้มีการตรวจสอบทั่วประเทศตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับจึงถือว่าไม่ได้เป็นการแก้แค้นทางการเมืองนะส่วนจะมีการสาวถึงตัวนายทุนใหญ่หรือผู้ทรงอิทธิพลหรือไม่เรื่องนี้อาจารย์แหม่มบอกว่าก็คงต้องถามฝ่ายตำรวจครับเจ้าหน้าที่ที่เขาตรวจสอบแล้วก็ตนเนี่ยได้รับทราบมาเพียงรายงานว่าที่ดินแปลงนี้มีการทุจริตมาตั้งแต่ปีไหนตอนนี้สวมชื่อใครเข้าเป็นผู้ครอบครองซึ่งก็ชัดเจนว่าไม่ใช่เกษตรกรนะครับตอนนี้กำลังเร่งกำลังจัดการอยู่นะฮะแล้วก็ขณะเดียวกันเองวันนี้นะครับเวลาช่วงเที่ยงฮะก็มีการสัมภาษณ์ถึง เขาเรียกว่าคนที่มีชื่อเกี่ยวข้องอย่างพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณที่มีการกล่าวอ้างถึงนะครับบอกว่าจากกระแสข่าวเรื่องของเส้นเงินหวานใจในอดีตรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีการพยายามโยงถึงบิ๊กป้อมนะฮะเรื่องนี้ท่านพลเอกประวิตรเองก็ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์นะครับบอกว่าไม่มีอะไรเลยไม่เคยทำอะไรผิดเลยผู้สื่อข่าวมีการถามต่อนะครับว่าจะชี้แจงหรือแจ้งความดำเนินคดีกับคนที่ออกมาแฉหรือไม่พลเอกประวิตรถามกลับว่าอะไรนะฮะผู้สื่อข่าวมีการถามอธิบายคำถามเดิมอีกครั้งหนึ่งแต่ปรากฏว่าพลเอกประวิตรได้ตัดสายโทรศัพท์ไปแล้วนะครับซึ่งผู้สื่อข่าวรายงานว่าครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกนะที่พลเอกประวิตรเนี่ยได้ตอบคำถามกับสื่อมวลชนถึงกรณีดังกล่าวเป็นครั้งแรกนะฮะก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะฮะอดีตบิ๊กรองนายกนะฮะก็ต้องติดตามกันต่อไปเรื่องนี้ทางกระทรวงเกษตรก็มีการไล่บี้ทวงที่สปก.ที่ผิดกฎหมายถือครองโดยไม่ถูกต้องอยู่นะครับ